สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 15 ตุลาคม 2563 นะครับ มาไขคำตอบกันว่าเชลซีสนใจคว้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จริงหรือเปล่า แล้วก็อันโตนิโอ รูดิเกอร์ออกมาเผยสาเหตุแล้วนะครับ ว่าทำไมไม่ย้ายทีมและเลือกที่จะอยู่กับเชลซีต่อในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับ มียาหม่องสมุนไพรด้วย แล้วก็มียาถ่าย 123 ด้วยนะครับ ติดต่อไปซื้อทาง Facebook Fanpage ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเจ้าของเดียวกัน แล้วก็เจ้าของกระเบนเหน็บเชียร์ทีมเชลซีด้วยนะครับ ฝากแฟนเชลซีไปกด Subscribe ให้กับช่อง Boat Earn Channel ด้วยนะครับ เปิดร่วมกับน้องเอิร์นนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีอัด Reaction เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็พวกทริปท่องเที่ยวไปกิน เดี๋ยวมีมาฝากกันเพียบเลย ยังไงฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ มาดูข่าวที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็โอ้โห inbox ใน Facebook Fanpage ผมคนทักมาถามเยอะมาก พี่โบ๊ทครับ จริงหรือเปล่า เชลซีสนใจคว้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหคนถามมาเยอะมากว่าจริงหรอจริงหรอ เพราะในกระแสโซเชียลเมื่อวานนะครับใน Twitter มีการแชร์ออกไปเยอะนะครับ บางคนก็อ้างอิงมาจากฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังเนี่ยไปจัดรายการพอดแคสต์แล้วก็บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองถึงความเป็นไปได้ที่จะซื้อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กับโฮเซ่ คิมิเนสกองหลังของแอตเลติโกมาดริดในซัมเมอร์หน้า และพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของเชลซีเลย อ้างอิงจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับแล้วก็มีหลายคนโพสต์ และแต่ละโพสต์คนกดถูกใจเกือบหมื่นคนนะครับ เรียกว่า ถ้าจะมีคนเข้าใจว่าเชลซีสนเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จริงๆ ก็ไม่ผิด เพราะแชร์เยอะแบบเยอะมาก แต่ที่ผิดคืออะไร ที่ผิดคือจริงๆแล้วฟาบริซิโอโรมาโนไม่ได้พูดว่าเชลซีสนใจเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับ เพราะโรมาโนเมื่อวานนี้คือแบบไปไล่ตอบทีละคนเลยครับ ที่ใครโพสต์เรื่องนี้แล้วคนรีทวีตคนกดไลค์เยอะๆฟาบริซิโอโรมาโนไปไล่ตอบหลายคนเลยครับบอกว่าผมไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะเพื่อนนะครับโรมาโนยืนยันนะครับว่าเขาไม่เคยพูดนะครับว่าเชลซีสนใจเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อาจจะเป็นการเต้าข่าวขึ้นมา และทำให้ชื่อเสียงของฟาบริซิโอโรมาโนเสียหายนะครับซึ่งโรมาโนก็ยังไปตามตอบอีกหลายคนอีกครับ เช่นบางคนบอกว่าโอ้โห เชลซีดูเหมือนว่าจะซื้อเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้าแล้วโรมาโน่ตั้งมาตามต่อตามแก้อีกครับบอกว่าโอ้โหผมไม่เคยพูดแบบนั้นเลยผมแค่บอกว่าเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เนี่ยมีค่าฉีกสัญญาแล้วก็คงจะมีแบบหลายทีมให้ความสนใจในซัมเมอร์หน้าถูกไหมครับแต่ผมไม่เคยพูดถึงเชลซีเลยผมย้ำอีกทีผมไม่เคยพูดถึงฮาแลนด์กับเชลซีอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น confirm จาก Twitter ของเจ้าตัวเองที่คนตาม2,100,000 คน ดังนั้นข่าวของเชลซีกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ไม่เป็นความจริงนะครับถ้าถามณตอนนี้คือไม่เป็นความจริงเพราะโรมาโน่ยืนยันแล้วว่าผมไม่ได้พูดนะครับคนเอาไปแชร์ต่อกันเองนะครับซึ่งเคลียร์ชัดนะครับว่าไม่เป็นความจริงซึ่งตอนที่ผมเห็นคนแชร์ข่าวนี้มาใน Twitter ตอนแรกผมก็ว่ามันทำแม่งแหละเพราะว่ากองหน้าเชลซีก็มีตีโมแวร์เนอร์อยู่รวมไปถึงถ้าเกิดหาแบบพวกกองหน้าดาวรุ่งแววดีๆโอเคแหละฟอร์มตอนนี้แทมมี่เอบราแฮมอาจจะสู้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ไม่ได้แต่ผมว่ามันแปลกครับที่ถ้าเชลซีจะไปเอาเบราท์ฮาแลนด์มาเล่นกับแทมมี่เล่นกับแวร์เนอร์มันจะทำให้มี2 type คล้ายกันก็คือกองหน้าตัวสูงๆดาวรุ่ง2คนแล้วก็แวร์เนอร์เป็นสาย speed ผมว่ามันค่อนข้างยากการที่มีแทมมี่แล้วผมว่าเชลซีไม่น่าจะซื้อกองหน้าแพงๆหลัก75ล้านยูโรเพิ่มเติมและท้ายที่สุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยืนยันครับว่าไม่จริงครับเชลซีไม่ได้สนใจไม่ได้พยายามที่จะคว้าตัวเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์แน่นอนนะครับจบข่าวนะครับแต่อันนี้เรื่องจริงนะครับอันต่อไปเรื่องจริงอันนี้โรมาโน่พูดในพอดแคสต์ Here We Go จริงๆเพราะเจ้าตัวไม่ได้ตามมาปฏิเสธนะครับแล้วก็ คนที่โพสต์เป็นไซมอนฟิลิปนะครับเขาบอกว่าโรมาโน่เนี่ยไปจัดรายการพอดแคสต์นะครับ Here We Go แล้วก็บอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ย ปฏิเสธโอกาสนะครับที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียนเอริกเซนนะครับกองกลางของอินเตอร์มิลานที่เพิ่งย้ายไปจากสเปอร์เองนะครับแลมพาร์ดปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเอริกเซนเลยนะแล้วก็ท้ายที่สุดเชลซีไม่ได้ไปร่วมวงล่าโทมัสปาเตแม้จะเคยให้ความสนใจก็ตามซึ่งสาเหตุที่เชลซีไม่ลงไปแข่งขันในดีลของปาเตนะครับก็เพราะว่าเป้าหมายของแลมพาร์ดชัดนะครับรักแล้วรักเลยนะครับเลือกคนเดียวนะครับก็คืออยากได้เดแคลนไรซ์นั่นเองแล้วก็มองว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันแลมพาร์ดขอรอเซ็นคนที่อยากได้จริงๆมากกว่าส่วนเอริกเซนนี่ก็เข้าใจจริงๆเอริกเซนตอนอยู่สเปอร์เทพมากเลยนะครับ เก่งมากเป็น playmaker ที่เก่งมากแต่ผมว่า พอเชลซีไปเซ็น Kai Havertz มาแล้วแล้วก็มีฮาคิมซีเยกอยู่ด้วยเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเชลซีก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเอาคริสเตียนเอริกเซนมาอีกคนจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งแต่ว่าเชลซีมีตำแหน่งนี้เพียงพอแล้วตั้งหากนะครับ ไปดูเรื่องเกี่ยวกับทีมชาติกันบ้างดีกว่าโอ้โหกองเต้นะครับมาเครียดกันต่อนะครับว่าอาการเป็นยังไงคือเมื่อวานนี้นะครับมีนักข่าวจากเลกิปนะครับสื่อของฝรั่งเศส รายงานตั้งแต่ก่อนเกมทีมชาตินะครับบอกว่าก็องเต้จะไม่มีชื่อในเกมเจอกับโครเอเชียเมื่อคืนนี้เนื่องจากมีอาการปวดที่กล้ามเนื้อแล้วก็ยังไม่ทราบระดับความรุนแรงนะครับแล้วเมื่อวานนี้พอโครเอเชียแข่งกับทางฝรั่งเศสไปฝรั่งเศสเนี่ยชนะ 2-1 ก็จริงแต่ว่าไม่มีชื่อเอ็นโกโลกองเต้ในเกมนี้จริงๆนะครับเพราะว่าจากที่ผมลองไปเช็คมาแล้วทั้งชื่อตัวจริงทั้งชื่อตัวสำรองเนี่ยไม่มีชื่อของเอ็นโกโลกองเต้ดังนั้นน่าจะมีอาการปวดที่กล้ามเนื้อจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นนะครับว่าที่ไม่มีชื่อเพราะเจ็บหนักหรือแค่ save สภาพร่างกายเอาไว้เฉยๆแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดใครจำกันได้ช่วงต้นซีซั่นก่อนที่กองเต้หายไปนานๆยังลงสนามไม่ได้ก็เจ็บกล้ามเนื้อนี่แหละครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับขอให้ไม่เป็นอะไรนะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้เพราะนี่คือมิดฟิลด์เชิงรับคนเดียวของเชลซีที่มีตอนนี้ถ้าเสียเข้าไปบอกเลยว่างานเข้านะครับงานเข้าแน่นอนนะ ส่วนรีซ เจมส์ครับกับทีมชาติอังกฤษนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับกลุ่ม A2 อังกฤษเจอกับเดนมาร์กซึ่งแมตช์นี้เมสันเมาท์ได้ออกสตาร์ทแล้วก็รีซ เจมส์ได้ลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกนะครับคือนี่ไม่ใช่การเล่นทีมชาตินัดแรกนะคือเคยติดทีมชาติไปแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเป็นตัวสำรองแต่อันนี้ลงตัวจริงครั้งแรกแล้วปรากฏว่ารีซ เจมส์เล่นดีมากนะครับสื่อชมกันเยอะมากคือเกมนี้ อังกฤษไปเหลือ10ตัวตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนใบเหลืองแดง แล้วก็ภาพรวมรีซ เจมส์เล่นดีมากทั้งที่อังกฤษตัวน้อยกว่าคนชมเยอะจริงๆแต่มาตกม้าตายครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังเหมือนไปเถียงกรรมการครับเลยโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับสำหรับรีซ เจมส์จบเกมแล้วอังกฤษแพ้เดนมาร์กไป 0-1 นะครับซึ่งเล่นดีแต่มาคุมอารมณ์ไม่อยู่ช่วงท้ายนะครับโดนใบแดงไปแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ แกเรต เซาเกตนะครับกุนซือทีมชาติอังกฤษก็ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของริสเจมส์แล้วก็เรื่องของการที่ริสเจมส์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับเซาเกตเขาบอกว่านี่คือบทเรียนที่ เขาต้องเรียนรู้จริงๆวันนี้ริสเจมส์เล่นได้ดีมากนะครับผมเนี่ยประทับใจฟอร์มของเขามากซึ่งที่ผ่านมาเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะแต่เกมนี้ลงเอยด้วยสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเขาต้องเรียนรู้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งสัปดาห์เนี่ย ฟอร์มของริสเจมส์การซ้อมของริสเจมส์ทำให้ผมมีความประทับใจพอสมควรเลยนะครับก็น่าเสียดายนะครับคือไม่น่าไปโดนใบแดงเลยนะครับอุตส่าห์เล่นดีแล้วคนชมกันเยอะนะครับคือ ไม่ใช่แค่แกเรต เซาเกตที่ชมนะครับสื่ออังกฤษหลายคนใน Twitter พวกนักข่าวดังๆหลายชมก็ชื่นชมฟอร์มการเล่นของริสเจมส์ในเกมทีมชาติว่าโอ้โหเติมเกมรุกได้ดีมากในแผน 3-4-3 นะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นบทเรียนของน้องนะครับขอให้อนาคตเติบโตมากยิ่งขึ้นสำหรับริสเจมส์นี่ก็เป็นอนาคตระยะยาวของเชลซีเช่นกัน ไปดูกันที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับ อันนี้ผมว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะ ที่ผ่านมาคนอยากทราบกันเยอะว่าทำไมถึงไม่ได้ย้าย ทั้งที่เกือบจะย้ายอยู่แล้ว มีการรายงานต่างๆนานากันไป แล้วก็ล่าสุดนะครับ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ออกมาเปิดเผยสาเหตุจริงๆนะครับว่าทำไมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาถึงไม่ได้ย้ายทีม รูดิเกอร์บอกว่าสโมสรไม่ได้ยื่นคำขาด หรือว่ายื่นกรานนะครับ ยื่นกรานว่าเฮ้ยรูดิเกอร์เอ็งต้องย้ายสถานเดียวสโมสรเชลซีไม่ได้บอกแบบนั้นเลย ไม่ได้ยื่นคำขาดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ได้บอกผมด้วยว่าผมจะหลุดจากแผนการทำทีมตลอดทั้งซีซั่นสโมสรไม่ได้บอกนะครับ ซึ่งถามว่ามีข้อเสนอจากทีมอื่นยื่นเข้ามาไหมรูดิเกอร์บอกว่ามี ผมเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอ 1-2 ทีมด้วยตัวเองกันนะ ผมเนี่ยที่ปฏิเสธเนี่ยเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่จะถอดใจง่ายๆ เพราะแค่ไม่มีชื่อแค่ไม่กี่นัดแล้วก็ถอดใจง่ายๆ อันนี้มันไม่ใช่ตัวผม ผมเนี่ยยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตในกรุงลอนดอน และผมก็ยังชื่นชอบการอยู่กับเชลซีต่อไป ตอนแรกเนี่ยผมเกือบจะย้ายแบบยืมตัวแล้วเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้น แต่ด้วยหลายปัจจัยและเวลาที่ค่อนข้างน้อยทำให้ทุกอย่างมันไม่เกิดขึ้น ตอนนี้ผมเนี่ยโฟกัสกับปัจจุบัน ผมโฟกัสกับเชลซี แต่ผมจะพยายามแสดงให้เห็นในการฝึกซ้อมว่าผมมีดีอย่างไร บางครั้งในวงการฟุตบอลทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันต่อไป และจะพยายามเอาชนะใจผู้จัดการทีมให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ชัดเจนนะครับว่า เขาไม่ย้ายเพราะอะไร เพราะสโมสรไม่ได้บังคับให้ย้ายนะครับ แม้ว่าจะไม่ค่อยถูกส่งสนาม แต่สโมสรไม่ได้บังคับ และรูดิเกอร์ก็มองว่าช่วงเวลามันสั้นไปนิดนึง มันไม่ค่อยมีเวลาในการตัดสินใจ รวมไปถึงตัวเขายังมีความสุขกับการอยู่อังกฤษกับการเล่นในลอนดอน แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเอาชนะใจแฟรงค์แลมพาร์ดเพื่อยึดตัวจริงกลับมาให้ได้นะครับ ก็เกือบย้ายแต่ไม่ได้ย้าย สถานะตอนนี้รูดิเกอร์เหมือนเป็นเซนเตอร์เบอร์ 5 ของทีมนะครับ รองจากซิลวา ซูมา คริสเซนเซน แล้วก็โทโมรี่ แต่ผมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต่อและยืนยันว่าจะสู้ต่อก็พร้อมเชียร์พร้อมให้กำลังใจอันโตนิโอ รูดิเกอร์แน่นอนนะครับ เชียร์ต่อนะ ดูเรื่องของวิกเตอร์โมเสสกันบ้างดีกว่านะครับ คนก็ถามเยอะว่าตลาดปิดไปแล้วจะเอายังไง แต่ว่าจริงๆ พวกขาออกเนี่ย อย่างลีกรัสเซียนี่ยังไม่ปิดนะครับ ล่าสุด Daily Mail รายงานนะครับ บอกว่าวิกเตอร์โมเสสนะครับเตรียมย้ายไปอยู่กับสปาร์ตักมอสโกนะครับด้วยสัญญายืมตัว แล้วก็จะมีออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรได้ที่ 8 ล้านปอนด์ ตอนแรกเนี่ยสปาร์ตักเหมือนจะสนใจแซดออริเย่ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ แต่สุดท้ายเปลี่ยนแผนครับ มาเอาวิกเตอร์โมเสสแล้วก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ ตอนแรกโมเสสเกือบจะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานของอันโตนิโอคอนเต้ต่อนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปแล้วก็อยู่กับเชลซีต่อสุดท้ายลีก top five ยุโรปย้ายด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องไปอยู่กับสปาร์ตักมอสโกเองนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าข่าวนี้จริงไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะลือนะครับ เพราะ Daily Mail ถึงแม้จะไม่ใช่สื่อ tier หนึ่งแต่ว่าข่าวนี้เขาลง detail รายละเอียดมาค่อนข้างชัด ซึ่งถ้า Daily Mail ลงรายละเอียดชัดแบบนี้ส่วนใหญ่น่าจะมีมูลความจริงอยู่พอสมควรนะครับ ไปปิดท้ายกันที่ภาพการฝึกซ้อมหน่อยดีกว่านะครับนักเตะก็กลับมาซ้อมกันที่คอปแฮมตามเดิมแล้วนะครับ ก็จะมีพวกทั้งไม่ได้ติดทีมชาติไม่ได้โดนเรียกตัวหรือคนที่ไปเล่นทีมชาติแล้วก็กลับมาก่อนกำหนดอย่างเช่นฮาคิมซีเยกนั่นเองไปช่วยโมร็อกโกแล้วก็กลับมาก่อนกำหนดนะครับเพื่อกลับมาเตรียมพร้อมก่อนจะช่วยเชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในสัปดาห์นี้ซึ่งเห็นภาพฮาคิมซีเยกซ้อมอีกครั้งแล้วผมว่ามันก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าซีเยกลงแน่ในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับเห็นคริสเตียนพูลิสิตนะครับฟิคาโยโทโมรีแทมมี่เอบราแฮมนะครับเซซ่าอัสปิลิกเวตานะครับมาโกสอลอนโซก็มาซ้อมนะครับโจดี้มอริสนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์นี้เชลซีจะ full team ได้มากขนาดไหนแต่ขอเหอะอยากเห็นซีเยกลงตัวจริงร่วมกับพูลิสิตฮาแวสแล้วก็ตีโมแวร์เนอร์ผมอยากเห็น4ประสานชุดนี้นะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับมียาถ่าย1 2 3ด้วยติดต่อขอซื้อทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจลงโฆษณาช่อง Petr Boat นะครับสามารถติดต่อมาได้หลังไมค์นะครับทาง Facebook Fanpage Petr Boat นั่นเองนะครับรวมไปถึงฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Boat Earn Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปคอนเทนต์ดีๆกินเที่ยวเชียร์บอลมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้ผม Petr Boat ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย